วิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับและกราฟสินทรัพย์แบบคูคูผ่าน Indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูคูของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นสเปคแรงในกลุ่มของอสังหานะครับ หุ้น MK หรือว่าบริษัท มั่นคงเคหาการ Real Estate Development Public Company Limited นะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ หุ้น MK นี่ไม่ใช่หุ้น M นะครับ ไม่ใช่บริษัท MK ที่เราทานสุกี้ที่เราทานกันนะครับ อย่าสลับตัวนะครับ ถ้าจะเทรด MK ที่เป็นร้านอาหารก็ต้องคีย์ ticker ที่ชื่อว่า M ตัวเดียวเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็น MK นี่ก็เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ ตัว MK นี่เขาประกอบธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เพื่อขายและให้เช่าแล้วก็บริการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยโครงการเขาก็มีหลายโครงการด้วยกันนะครับ ตั้งแต่เป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียมนะครับ แล้วก็บ้านสำหรับครอบครัวที่เป็นทาวน์เฮาส์นะครับ โดยเขามีทั้งตัวบ้านเดี่ยว บ้านแฝด แล้วก็ทาวน์โฮม โครงการก็มีหลากหลายนะครับ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเช่น ในกลุ่มของชวนชื่นบางนานะครับ ชวนชื่นจรัญสามนะครับ ชวนชื่นแกรนด์ราชพฤกษ์พระรามห้านะครับ บ้านแฝดก็มีตั้งแต่ชวนชื่นปาร์คปิ่นเกล้ากาญจนานะครับ แล้วก็ทาวน์โฮมก็มีตั้งแต่ชวนชื่นทาวน์กาญจนาบางใหญ่นั่นเองนะครับ มีหลายโครงการมากเลยนะครับสำหรับตัว MK นะครับ โดยตัวงบการเงินนะครับ รายได้ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ไตรมาสต่อไตรมาส ตัวกำไรเพิ่มขึ้น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ไตรมาสต่อไตรมาส ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว เรียกว่ารายได้กำไร รายได้ตกไปเยอะนะครับ แต่ตัวกำไรโตนะครับผม ก็ยังถือว่าไม่ค่อยดีมาก น่าเป็นห่วงอยู่ครับสำหรับงบการเงินของตัว MK นะครับ ตัว พี อี ก็โดดไปที่ ห้าสิบ เท่าเลยครับ ก็แปลผลง่ายๆ ราคานี้ลงทุนกัน ห้าสิบ ปีคืนทุนถ้าไม่โตกว่านี้นะครับผม ต้องรอลุ้นงบการเงินในการ turnaround พลิกฟื้นนะครับผม เพราะถ้ามองจากตัว พี บี บี Book Value นี้ก็ยังถือว่าต่ำ Book นะครับ พี บี บี น้อยกว่า หนึ่ง เคสนี้ได้ ศูนย์จุดสี่หก เท่า ก็แปลผลง่ายๆก็ราคาต่ำ book ก็คือซื้อได้ถูกกับเจ้าของนะครับ ถ้าเทียบกับ asset ที่มีในมือนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าตัว งบการเงินไปได้สวยนะครับ รายได้เติบโตก็อาจจะกด พี อี ลงไปทำให้กลายเป็นถูกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามองจาก valuation ก็ยังถือว่าต่ำบุ๊กนะครับผม ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับ ตัว ดี อี ratio ตึงๆ อยู่ที่ สอง เท่าเลยนะครับ ถ้า ดี อี ratio มากกว่าสองนี่ก็ถือว่าเหนื่อยหน่อยนะสถานะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้นะครับ ยิวปันผลมีมาให้ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับผม เพื่อนๆลองศึกษาเพิ่มเติมกันก่อนลงทุนนะครับสำหรับหุ้นอสังหา มั่นคงเคหการ MK นะครับ แต่เมื่อใดไม่สนใจเป็น วี ไอ ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันเลยครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame Month เพราะว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีน้ำลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปได้น้ำได้สองแท่งบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame Month ได้ สอง เดือนนะครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Month ต้องขายตั้งแต่ปิดแท่งเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนนะครับ ตามเทคนิค Time Frame Month ไปดู Time Frame Week นะเพื่อนๆที่เทรด Time Frame Week ก็ต้องขายเหมือนกันครับ มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะกลาง Time Frame Week เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนเช่นกันนะครับผมยังไม่มีสัญญาณเข้าซื้อนะครับ ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเนื้อน้ำกันยาวๆ แต่แท่งไม่สูงมากนักบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะสั้น Time Frame Day เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนยังไม่มีสัญญาณ Take Profit ทำกำไรแต่อย่างใดนะครับ ก็เพื่อนๆที่เทรด Time Frame Day ก็รอสัญญาณขาย ก็ต่อเมื่อ MACD น้ำเงินตัดแดงลงหรือว่า histogram ปรากฏเป็นสีแดงก็เป็นสัญญาณขายทำกำไรครับกำไรได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่าสายเทรดก็ต้องทำตามเทคนิคที่ปรากฏนะครับ ผมอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยเพื่อนรักษาเงินต้น แล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับผมแล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ